ว่าผมทำเครือข่ายมาเนี่ยก็คือบริษัทแรกก็บริษัทเวต่อนิดนึงอย่าเพิ่งหลับนะ
ไม่หลับหรอกค่ะแต่ว่ามันรู้สึกว่าก็ตั้งใจฟังอยู่
อ๋อโอเคโอเคโอเคขอบคุณครับ
จ้ะ
ทีนี้เราทำมา9ปีครึ่งเนี่ยเราไม่ได้หยิบเงินล้านเมื่อกี้เนาะผมก็เลยมาทำบริษัท ของอเมริกาอีกบริษัทหนึ่ง ผมใช้เวลาแค่3เดือนเนี่ยก็หยิบเงิน 25,000 แล้ว และอีก3เดือนเป็น6เดือนเนี่ยหยิบ 50,000 ต่อเดือน แล้วก็ต่อมาอีก6เดือนเนี่ย ก็หยิบเงินแสนได้ ก็คือ12เดือนหยิบเงินแสนขึ้นตำแหน่งสูงไป อเมริกาไปต่างประเทศอีกหลายประเทศนะเนาะ ที่เล่าให้ฟังแสดงว่าอะไรแสดงว่าบริษัทต่างๆเนี่ยมันมีกลไกในการที่เราจะทำเงินเนี่ยต่างกันใช่ไหม ตอนนี้ ผมทำมา30ปี ตำแหน่งต่างๆที่เล่าให้ฟังเนี่ยมันก็หลายตำแหน่งนะแล้วก็หลายบริษัทแต่ณวันนี้ที่มายืนคุยกับคุณเนี่ย ผมไม่ได้เงินแม้แต่บาทเดียวจากบริษัทเหล่านั้น เพราะอะไรเพราะว่า มันขึ้นอยู่กับกลไกของบริษัทต่างๆคือจากยอดขายถูกไหม เรามียอดขายได้ตังค์ถูกไหมถ้าไม่มียอดขายไม่ได้ตังค์เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่า Crowd1 เนี่ยไม่มียอดขายเลยอ่ะ คุณก็ได้ตังค์ตลอดไปนะแต่นี้ หันมานิดนึงว่า มีคนแนะนำผมเข้ามาใน Crowd1 คือใครนะครับผมอยากให้คนดูคนคนนี้นะครับ คนคนนี้ชื่อคุณ
เริ่มมาเริ่มมา
เป็นชื่อคุณเกียร์หรือคุณณัฐกิจลาภวิมลพรอันนี้เขาเป็นเบอร์หนึ่งของเบอร์หนึ่งของทีมเราเนี่ยทำบริษัท Crowd1 เนี่ยนะเขาเป็นเบอร์หนึ่งของเราซึ่ง upline เขาเนี่ยได้รับคำแนะนำมาจากต่างประเทศ upline เขาเป็นคนต่างประเทศแล้วก็มาแนะนำผม เพราะงั้นเราเนี่ยที่อยู่ตรงเนี้ยก็คือว่าเป็นต้นสายของเราเลย คือคนนี้เบอร์หนึ่งนึกออกไหมของประเทศไทยในสายเราผมเนี่ยติดตัวเขา นะแล้วก็ทางทีมเนี้ยก็ติดตัวผม นะที่มานั่งตรงเนี้ยเพราะงั้นเนี่ยเราอยู่ต้นๆของเมืองไทยเนี่ยโอกาสที่จะเติบโตเนี่ยสูงมากแต่นี้ถามว่าคุณเกียร์มีประวัติอะไรบ้างคือเขาเนี่ยมีตั้งบริษัทส่วนตัวคือทำเสื้อหนาวส่งนอกนะมาหลายสิบปีแล้วแล้วก็มีตั้งแต่ตัวละพันจนเป็นตัวละแสนนะเสื้อกันหนาว ตัวเขาเองเนี่ยชอบทำบริษัทเครือข่ายเขาทำมา30ปีแต่ว่ามีไม่กี่คนในเมืองไทยที่หยิบเงิน100 ล้านได้จากบริษัทเครือข่ายตัวเขาเนี่ยหยิบเงิน100 ล้านตอนนี้เขาเรียนปริญญาเอกอยู่นะครับนะอายุ50กว่านะครับนะโอเคแต่นี้เรามารู้แล้วว่า ผู้นำทีมของเราเนี่ยเก่งในเรื่องการทำทีมถึง30กว่าปีแล้วก็หยิบเงิน100 ล้านแล้วนะครับแต่นี้ผมจะมาเล่าให้ฟังว่า Crowd1 ถ้าเราเข้าไปทำกับบริษัท Crowd1 เนี่ยเราจะทำเงินยังไงถูกไหมครับโอเคเดี๋ยวผมเขียนให้ดูนะ บริษัทเดี๋ยวเอาตรงนี้หลบที่นี่เห็นนะข้างหลังเห็นไหมเห็นเนาะครับ คือถ้าเราจะไปร่วมบริษัท Crowd1 เนี่ยเราจะชินกับเรื่องสินค้าถูกไหม เวลาที่เราเข้าไปบริษัทเนี่ยต่างๆเนี่ยเราจะต้องเอาเงินไปซื้อสินค้าแล้วก็ได้เป็น ได้รหัสทำงานถูกไหมครับ แต่นี้ในโลกนี้มันเปลี่ยนไปแล้วโลกนี้มันเปลี่ยนคือถ้าเราเอาเงินซื้อสินค้าเข้าไปเนี่ยมันก็จะแบบเป็นรูปเดิมแต่นี่มันพลิกประวัติศาสตร์ของธุรกิจเครือข่ายคือในรอบ50ปีคือตอนนี้เราซื้อเข้าไปเนี่ยเราได้อะไรเงินที่เราซื้อเข้าไปเนี่ยครับเราได้กิจทับเขาเรียกกิจทับเป็นแพลตฟอร์มการศึกษา เป็นแพลตฟอร์มการศึกษาเนี่ยนะครับ จะเล่าให้ฟังนะครับ แพลตฟอร์มการศึกษาเนี่ยเราเข้าไปตำแหน่งไว้เนี่ยเราได้7เล่ม แพลตฟอร์มเนี่ยคืออะไร มันเป็นแพลตฟอร์มการศึกษานอกตำราเรียน เช่นอะไรเช่นเราเรียนจบปริญญาโทปริญญาเอกมาเนี่ยเราเอาวิชาเหล่านี้มาดูแลตัวเราเองแล้วก็ ไปเขาเรียก active อะเอาวิชาเราเนี่ยไปรับเงินจากบริษัทต่างๆหรือในองค์กรของประเทศเราเนี่ยนะเป็นข้าราชการเป็นแล้วแต่อันนั้นเนี่ยมันเป็นการเรียนรู้เพื่อเราดำรงชีพ การหาเลี้ยงชีพเราเนาะแต่ว่า แพ็กเกจเนี่ยไอ้แพลตฟอร์มตรงเนี้ยมันสอน วิสัยทัศน์เรา ทัศนคติเรา ในมุมมองที่เป็นบวก คุณเคยเห็นไหมว่าคนจบอันนี้เราคุยกันถึงให้ฟังนะว่าคนที่เรียนจบปริญญาโทปริญญาเอกณวันนี้ ก็ล่มสลาย เยอะ ฆ่าตัวตายก็เยอะ นะเพราะอะไรเพราะว่า ในการเรียนการสอนเขาเนี่ยเขาไม่ได้สอนวิสัยทัศน์ในแนวบวก เพราะงั้นคนที่เรียนจบสูงๆมาเนี่ยนะครับก็มีความคิดเป็นลบเหมือนกันแต่ตรงนี้ถ้าท่านเรียนตรงนี้นะครับถ้าท่านเรียนแพลตฟอร์มการศึกษาตรงนี้ถ้าท่านเรียนให้เข้าใจนะมัน จะทำให้เรามีมุมมองที่ดีมีคติที่ดีแล้วก็วิสัยทัศน์ที่ดีอย่างเช่นอะไรอย่างเช่นสมมติว่าตัวผมเนี่ยจบป .4 ผมอยากจะได้รายได้สักเดือนละแสนอย่างที่ผมหวังเนี่ย ถ้าผมเอาความรู้ของผมไปเนี่ยผมเป็นได้แค่ยามมาเดือนละ10,000 กว่าบาท ผมไปค้าขายก็ต้องมีต้นทุนถูกไหม อย่างตัวผมตอนนี้ผมทำร้านน้ำดื่มอยู่ที่ฉะเชิงเทราเนี่ยผมลงทุนไปล้านกว่าบาท ถามว่าถ้าเกิดคนจะลงทุนทำน้ำดื่มผมเนี่ยเขาไม่มีตังค์ไปร้านเนี่ยเขาก็ทำไม่ได้ มันต้องมีต้นทุนถูกไหมอันนี้คือที่ผมให้มองว่าถ้าเรามีวิสัยทัศน์ นะในมุมมองตรงนี้เราสามารถที่เปลี่ยนแปลงตัวเองได้สามารถหยิบเงินในอากาศได้ เงินในอากาศเนี่ยมันมีเป็นร้อยล้านพันล้านว่าเราจะหยิบยังไงเราจะใช้วิสัยทัศน์มองไกลยังไงตรงนี้จะสอนเราแพลตฟอร์มตรงนี้นะครับโอเคแต่นี้เราเปลี่ยนวิธีการคือว่าเราสมัครเข้ามาเนี่ยเราซื้อแพ็กเกจเข้าไปเนี่ยเราไม่ได้ซื้อสินค้านะครับเราซื้อแพลตฟอร์มการศึกษา ถามว่าประเทศไทยเราเนี่ยเราแปลกไหมเราไม่เคยอ่ะเวลาเราเข้าไปในบริษัทต่างเราจ่ายเงินเราต้องได้สินค้า แต่ผมมานอนนึกดูว่าสินค้าที่ผมซื้อเข้ามาเนี่ยสมมติว่าผมสมัครไป 4,000 ตัวเลขกลมๆนี่นะ 4,000 ผมได้สินค้ามา1ชุดผมกินประมาณเดือนหนึ่งจบแล้วแล้วก็โยนขวดทิ้งกล่องทิ้ง แต่แล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย แต่ถ้าเราซื้อแพลตฟอร์มตัวนี้มาศึกษาเนี่ยที่ผมศึกษามาเนี่ยมันทำให้เราพัฒนาตัวขึ้นนะครับตรงนี้ ทีนี้พอเราเข้ามาในเรารู้แล้วว่าแพลตฟอร์มเนี่ยมันช่วยเรา มันเปลี่ยน
บรรยาย
ตอนนี้บริษัท Crowd1 เนี่ยเปิดมาทั้งหมดเนี่ยนะครับ23เดือนคือปีกับ10ปีกับ11เดือน23เดือน เมื่อกี้ท่านอาจารย์บอกแล้วว่า1ปีแรกเรามีคน2ล้านหลังจากนั้นเนี่ยอีก11เดือนเนี่ยเรามีคนทั้งหมดเนี่ย21ล้านตอนนี้21ล้านคนใน21ล้านคนตอนนี้นะครับยอมรับเรื่องแพลตฟอร์มการศึกษาคือเขาไม่เอาสินค้าแล้วเขาเอาแพลตฟอร์มการศึกษาเนี่ย ไปเป็นเขาเรียกอะไร ไปเป็นการตอบรับที่เราเข้าไปในบริษัท Crowd1 นะรับแพลตฟอร์มศึกษาคือไม่เอาสินค้าทั่วโลกยอมรับนะครับแต่ประเทศไทยถ้าบริษัทจะมาเปิด ในประเทศไทยเนี่ยนะสคบไม่ยอมรับแพลตฟอร์มตรงนี้เขาก็มีนะสินค้าที่จับต้องได้อย่างเช่นน้ำหอมอย่างเงี้ยอย่างเช่นอาหารเสริมต่อมาก็จะเข้ากับเราเยอะแยะอย่างเมื่อกี้ถ้าอาจารย์บอกมีกระทิงแดงเข้ามาเห็นไหมมันมีสินค้าทั้งจับต้องได้และจับต้องไม่ได้อันนี้เป็นแพลตฟอร์มดิจิตอลที่เวลาเราสมัครเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะอยู่ใน พอร์ตของเราเราสามารถเปิดไปดูศึกษาได้ตรงนี้มี7เล่มถ้าเราเป็น อันนี้เราเสียเงินเข้าไปเนี่ย99ยูโรก็ตอนนี้อยู่1ยูโรเนี่ยเราเป็นคือบริษัทเราเนี่ยเปิดที่ประเทศสเปน แต่คุณโจฮานเนี่ยเขาเปิดทีแรกเลยเปิดที่สวีเดนแต่ว่าเขาเปิดที่สวีเดนเนี่ยสวีเดนแล้วเนี่ยก็เลยเปิดบริษัทใหญ่ที่สเปนเราก็เลยใช้เงินยูโรอิงยูโรนะครับสมัยที่ผมสมัครเข้าไปแล้ว4เดือนแรกเนี่ยมัน35บาท1ยูโรแล้วก็มา37ตอนนี้ก็37กว่า37กว่าแต่เราตีสักตัวเลข38กลมๆก็คือว่าท่านซื้อแพ็กเกจไว้99ยูโรก็คือ3,800ตอนนี้ตัวเลขกลมๆนะ3,800ถ้าเป็น3,800ได้อะไรได้แพลตฟอร์มศึกษา7เล่มนะครับ ได้ แพลตฟอร์มศึกษา7เล่มตรงนี้
แบ็ค
เราได้ ไอ้ที่ตรงนี้
แบ็คแบ็ค
ผมผิด black
แบ็ค15
black 15เล่มนะครับ
โก25
Gold 25ไทเทเนียม33นะครับไทเทเนียมคือตำแหน่งที่ 4 แล้วก็ตอนนี้
ไม่ใช่เล่มก็เป็นหลักสูตร
Reward
แพลตฟอร์มคะแนนที่เราถือนะฮะตัวเขาเรียกหน่วยถือครองเราได้50หน่วยไว้นะครับคะแนนที่มาคำนวณเนี่ยได้90อย่างสมมติว่าวันนี้ท่าน ถ้าอาจารย์นพดลเนี่ยแนะนำท่านเนี่ยท่านไม่ได้ค่าแนะนำนะบริษัทเราไม่มีค่าแนะนำท่านสามารถสมัครฟรีได้เพราะเราเนี่ยถูกต้องตามกฎหมายทางสหภาพยุโรปคือจดทะเบียนถูกต้องเพราะว่าบริษัทแม่เราเนี่ย3บริษัทคือบริษัท IQ ที่ทำเกี่ยวกับแอปพลิเคชันหน้าโทรศัพท์แบบนี้นะ มีพนักงานประมาณ 3,000 คนเปิดไปแล้ว 20 กว่าประเทศเนี่ยเข้าตลาดทรัพย์ไปแล้วด้วยยอดขายที่อาจารย์ว่า 30,000 กว่าล้าน เป็นระยะเวลา 3-5 ปี แล้วก็บริษัทไอคอน ทำเกี่ยวกับแอปพลิเคชัน สื่อโฆษณา อันนี้ก็คือเติบโตมากแล้วก็มียอดขายเป็นหมื่นล้านเหมือนกัน แล้วก็ Red by It Red by It นี่ก็คือ ซื้อขายเหมือน Lazada นะหรือ Alibaba เนี่ย มันเป็นการซื้อขายบนออนไลน์ บริษัท 3 บริษัทเนี่ยเป็นบริษัทแม่ของ Crowd1 เพราะงั้น back ของ Crowd1 เนี่ยมี 3 บริษัทที่เข้าตลาดทรัพย์ไปแล้ว บริษัทตัวเนี้ยยอดขายเนี่ยทะลุเกินแสนล้านไปแล้ว คือเข้าตลาดหลักทรัพย์ได้ตอนนี้คือหมายความว่าอะไรมา 2 ปี ตอนนี้ 23 เดือนก็ถือว่า 2 ปีอ่ะอีก 1 ปีเนี่ยสามารถที่จะเข้าตลาดหลักทรัพย์ได้ ยอดได้เขาแต่งตัวให้หมดแล้ว นะบริษัทแม่ 3 บริษัทแต่งตัวให้หมดแล้วว่า Crowd1 เนี่ยเข้าแน่นอน เพราะงั้นเนี่ยเราเข้ามาศึกษาตัวนี้คือต้นๆเลย ของประเทศไทยแล้วก็ต้นๆเราโตไปกับบริษัท Crowd1 นะครับมาดูต่อ เมื่อกี้ผมบอกว่าไว้เนี่ยนะครับตำแหน่งไว้เราใช้เงินประมาณ 3,899 ยูโรเนี่ยได้แพลตฟอร์มการศึกษา 7 เล่มได้คะแนนหน่วยถือครอง 50 นะหน่วยถือครองก็คือว่า เขาจะแถมหน่วยถือครองให้เรา แล้วใน 7 วันเราก็คลิกรับเพื่อให้รหัสเรา active นะครับ แล้วก็ได้คะแนนเนี่ยคือไปคำนวณโบนัสสำหรับผู้แนะนำเนี่ย90 คะแนน แต่นี้ black เนี่ยนะครับ black ตัวนี้ก็คือเป็น เขาเรียก black สีขาวนะไอ้สีดำขอโทษ white สีขาว black สีดำก็คือใช้เงินประมาณ 299 ยูโร คูณ 38 ก็ประมาณ หมื่นกว่าบาท
12,000
หมื่นกว่าบาทนะครับ ก็จะได้แพลตฟอร์มศึกษา 15 เล่ม แล้วก็หน่วยถือครอง 150 แล้วก็คะแนน 270 แล้วก็โกก็คือทองนะครับตำแหน่งโกใช้เงินใช้ 299 ยูโร
299
ก็ประมาณตีสัก 30,000อ่ะตัวเลขกลมๆนะ 30,000 แล้วก็ได้ ตัวแพลตฟอร์มศึกษา 25 เล่มนะครับ คะแนน 500 แล้วก็คะแนนที่คำนวณ โบนัส binary นะฮะ705 720 ส่วนไทเทเนียมเนี่ยตำแหน่งสูงสุดคือใช้เงินใช้ แพลตฟอร์มตัวนี้ซื้อเข้าไป 2,499 ยูโร ก็ประมาณ 90,000 กว่าบาท ตัวเลขกลมๆนะ ได้แพลตฟอร์มศึกษา 33 เล่ม แล้วก็ได้หน่วยถือครอง 1,750 ได้คะแนนคำนวณโบนัส 2,250 อันนี้คือ 4 แพ็กเกจที่คนทั่วไปซื้อตอนนี้